เป็นไฟรอบคันเลย ทดสอบสัญญาณหน่อยนะครับ ได้ได้ยินมาแล้วกดสองดีกว่างวดนี้กดสองมา ถ้าได้ยิน ถ้าได้ยินนะครับ กดสองมาให้หน่อยเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถลำนี้ วันนี้จะส่งส่งงานลำนี้นะครับ ว่าเขาใส่อะไรบ้างนะครับเขาใส่อะไรบ้าง เฮ้มาแล้วสองขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยทำมาหากินนะครับ เราจะได้ test sound ด้วยนะครับ ว่าเสียงได้ยินครบกันไหมดูดิว่า รถอย่างเงี้ยรถอย่างเงี้ย เนี่ยหลังคาเตี้ยนะครับ อันนี้เขาเรียกหลังคาเตี้ยขอบคุณ ที่ สมภาสสมสมพิษ <laughs> ขอขออภัยนะอ่านผิดนะ นะครับ อ่าคุณหุ่นรายการนะครับ คุณสมเกียรตินี่ เรามาดูลำนี้ลำนี้เป็นรถเป็นรถ กู้ภัย เป็นรถกู้ภัย เรียกว่ารถอุปกรณ์ดีกว่า วันนี้มาใส่ อุปกรณ์ของเรานะฮะอ่ามาละ คนครบ ร้อยแล้วเดี๋ยวผมเอานี้ลงก่อน นี่ครับจ๊ะเอ๋ อ่าลองยกขึ้นดูครับ เรามีอุปกรณ์พิเศษ สมเพชรเอาขอไปครับพี่ พี่สมเพชรนะครับ นะขอบคุณพี่สมเพชรด้วยนะอ่านผิดขออภัยทักทายกันมาได้นะครับภาษาไทยภาษาไทยผมไม่แข็งแรงจริงๆนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะครับ สวัสดีพี่จิตติพงศ์ด้วยนะครับนี่ โคตรเฟี้ยวอ่ะ อันนี้มาติดอย่างอื่นนะแต่อันนี้คือแบบว่ามันมันเด่นอ่ะเด่นที่สุดของรถละคือเป็นรถรถอุปกรณ์ เย็ด นี่ นี่ เฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมเอาให้ดูนะ นี่ครับเป็นรถอุปกรณ์นะเป็นรถอุปกรณ์ คุยพี่เจ้าของรถดีกว่าสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่
ไฟ power ครับ
ไฟ power อ๋อไฟไฟ power อันนี้คือเป็นรถอุปกรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นอุปกรณ์
เป็นรถอุปกรณ์ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้รถอุปกรณ์ตัวเนี้ย จริงๆมันก็คือแค่แค่ไฟธรรมดาแล้วแล้วแล้วมันเปิดไฟหน้าส่องเวลาทำงานไม่ได้เหรอ
มันความสว่างไม่เพียงพอ
อ๋อความสว่างไม่เพียงพอ
ใช่
แล้วก็ความสูงด้วยไหมคือคือ
ใช่ครับความสูงด้วย
มันเวลาเกิดเหตุ เวลาเกิดเหตุแล้วมันจะมองไม่เห็นอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็หลายๆอย่างกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนด้วย
อ๋อ
ว่าบางพื้นที่มันก็มืด
อ่าฮะ
มืดมันมองไม่เห็นก็เลยต้องใช้ไฟตัวนี้ช่วย
อย่างเรา อย่างเราเราอยู่ในเมืองเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันก็มองเห็นแต่บางทีคือมันมืดสนิทเลย
ใช่ครับ
มองไม่เห็นแม้กระทั่งทางเลยทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็คือจะจะช่วยช่วยช่วยได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับช่วยได้เยอะมากเลย
อืมอันนี้พี่อยู่ที่ศูนย์ไหนครับเนี่ยอยู่ตรงไหนเอ่ย
เอ่ออยู่ด่านขุนทดครับหน่วยกู้ภัยปริสุทโธฮุกสามหนึ่งด่านขุนทด
อย่างคุณโทษ อ๋อประจำที่หน่วยเลยก็คือรถคันนี้ใช้ทำอะไรมั่งครับ
ใช่ครับ รถคันนี้จะเป็นรถอุปกรณ์ครับตัดทางส่องสว่าง
อ่าฮะ
แล้วก็ไฟแมงครับ
อ๋อ อันนี้เขาจะขึ้นสูงสุดได้ได้ได้กี่เมตรอะ
เมตรแปดสิบครับ
เมตรแปดสิบ
ใช่
อืม
ความสว่างก็ช่อละหกร้อยวัตต์
ช่อละหกร้อยวัตต์
ใช่ครับสี่ช่อ
มันก็คือเป็นอิสระเลยก็คือหมุนได้ทุกทุกแกนเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับหมุนได้ปรับหาได้หมดเลย
ก็เป็นรถสนับสนุนเพื่อที่จะให้ทั้งคนปฏิบัติงานแล้วก็ทั้งผู้ ประสบภัย แล้วก็ปลอดปลอดภัยทั้งหมด
ใช่ครับ
อ่า
อำนวยความสะดวกเรื่องความสว่าง
เฟี้ยวมากเลยนะนี่ อุปกรณ์ วันนี้มาทำอะไรดีวะ
วันนี้มาติดกระจก
ติดกระจกนี่ สั่งไว้นานแล้วนะครับนี่ก็คือ ของตอนนี้หมดหมดหมดแน่นอนไม่ต้องพูดถึงนะวันเดียว วันเดียวหมดไปเลยแล้วก็อันนี้พี่เขาสั่งไว้แล้วก็เข้ามาติดเป็นกระจกมองข้าง Valenti นะครับเดิมมันเป็นตัวแบบ เป็นแบบพับมือนะเป็นแบบมือ อันนี้ก็คือปรับเป็นไฟฟ้าได้ทุกอย่างแล้วก็พับพับไฟฟ้าได้ด้วย นี่ เฟี้ยวนะครับเพิ่มความ หรูหรากับตัวรถแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าด้านข้างของตัวรถไม่ไม่มีเลย ไม่ไม่มีตัวนี้เลยแล้วก็มีซุ้มล้อเนาะคราวที่แล้วไอตัวนี้ที่มาติด ซุ้มล้อนะฮะจริงๆรถคันนี้ไม่ได้ไม่ได้เตี้ยนะ ไม่ได้เตี้ยมากนะครับวิ่งได้วิ่งได้ คือวิ่งเห็นทุกวันว่างั้นเถอะ
ทุกวัน
อ่าแต่ว่าเราใส่ซุ้มล้อนะครับใส่ซุ้มล้อให้มันดูฟิตเมนต์ให้ดูแน่นขึ้น นะครับให้ดูแน่นขึ้นแล้วก็ สวยอะนะครับนี่ไฟท้าย Valenti ด้วย สวย ลองเปิดลองเปิดไฟได้ไหมพี่เปิดไฟ กู้ภัยหน่อยว่า เปิดยกคันแล้วมันจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหน นี่นะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับ Vanshop นะครับกำลังส่งงานในส่วนของรถ ตู้หลังคาเตี้ยวันนี้เข้ามาอัปเกรดในส่วนของอุปกรณ์ ของแต่ง Valenti นะครับแล้วก็ตัว ซุ้มล้อนะครับ เผอิญว่าเห็นรถพี่เขาแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมีอุปกรณ์หลายคนก็คือมองว่าเอ้ยมันก็แค่ไฟแต่ไฟไฟตัวนี้แหละทำให้ คนปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ผู้ประสบเหตุเนี่ยมีความปลอดภัย เป็นหน่วยสนับสนุนที่ สำคัญทีเดียวนะฮะในส่วนของการทำงานในในหน่วยของกู้ภัย นี่พี่เข้ามาเติมในส่วนของตัวอุปกรณ์แน่นอนแหละ นะครับก็ หนึ่งก็คือเรื่องแต่งเรื่องความสวยงามอย่างที่บอกก็คือเวลารถหนึ่งคันปรับแต่งหรือว่าการ modify มันจะมีหลายปัจจัยส่วนที่หนึ่งคือใช้งานจริงนะครับใช้งานเพื่อให้มันคุ้มกับ ราคาที่ เอ่อตัวรถได้ได้ได้จ่ายไปได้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 ใช้งานนะครับ ส่วนที่สองก็คือ ปรับแต่งให้มันเหมาะกับการ ใช้งานในแต่ละแต่ละคัน เนี่ยเวลาเขาปฏิบัติงานเขาก็อย่างเงี้ย มันทำให้ เห็นได้ชัดแหละ เห็นได้ชัดแล้วก็ หลายคนก็จะถามนะว่าทำไมรถรถกู้ภัยจะต้อง เตี้ยๆต่างแต่งแบบเฟี้ยวๆหน่อย ผมตอบแทนได้ไหมคือจริงๆแล้วจริงๆเขาต้องใช้ความรวดเร็วในการเข้าพื้นที่
ใช่ครับ
ถ้าเป็นรถที่มีความสูงหน่อยหรือว่าเป็นรถ รถที่เป็น standard ไม่ทันกินเราหรอกใช่ไหม
ใช่เทอะทะ
มันก็จะเทอะทะอย่างเวลาเราวิ่งมันก็จะมีรถตำรวจที่มันเป็นที่เป็นรถที่อะไรเป็นรถตำรวจที่เป็นรถตู้อะ ที่เป็นเหมือนกับ รถราชการอ่ะ อันนั้นก็คือวิ่งไม่ทันเราเหมือนกันเพราะเพราะว่ามันเป็นช่วงล่างเดิมนะครับรถกลุ่มนี้คือ
ไม่ทัน
นะฮะรถกลุ่มนี้คือเป็นรถที่ต้องใช้คือทุกวินาทีอ่ะสำคัญที่สุดนะครับแค่วินาทีเดียวก็ทำให้ ช่วยชีวิตคนได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ รถกลุ่มนี้ก็จะปรับแต่งปรับแต่งให้ทำเวลาได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเท่าที่จะทำได้ นะฮะ มันก็เลย เรียกได้ว่า จะต้อง fitment รถแล้วก็สมรรถนะก็คือต้องพร้อมที่จะสตาร์ทแล้วไปได้เลย ไม่ใช่ปุ๊บเราจะไปช่วยเขาแต่เรายังไม่ถึงเขาเลย
ใช่ครับ
ต้องมา
ต้องพร้อม
หน้าครับ นี่วันนี้พอดีพี่เขาเสร็จงานแล้วก็เลยมา ใส่อุปกรณ์เพิ่มนะครับก็คือตัวนี้ก็ เดิมแล้วมันก็จะพับไม่ได้แหละเวลาอยู่บนถนนมันก็ไปเกะกะเขาเหมือนกันไอตัวไอตัวนี้นะถ้าเป็น เท้าความนี้ก่อนก็คือถ้าเป็นหลังคาเตี้ยในบ้านเราเนี่ย ทุกคันที่ออกจากจากศูนย์ในในประเทศไทยนะครับจะเป็นกระจกแบบ
ครับ
แบบหูช้างบอยพี่ขอกระจกหูช้างตัวนึงหยิบง่ายๆมีบ้างเมื่อวานเห็นแบบๆไอ้กระจกธรรมดาปรับมือ
กระจกหูช้าง
เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับว่ากระจกเดิมๆเขาเป็นยังไง กระจกเดิมๆของหลังคาเตี้ยในบ้านเราก็คือจะเป็นแบบนี้ อ่ะจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบปรับมือนะครับเป็นแบบปรับมือทีนี้เวลาอย่างรถกู้ภัยหรือว่าเวลา รถกลุ่มนี้เวลาจอดในที่แน่นอนแหละมันไม่มีที่จอดอยู่แล้วอยู่กลางถนนเราก็ต้องแบบเก็บพับเก็บนะ ก็เลยไม่สะดวกแล้วก็ เอ่อมีปัญหากับการทำงานพอสมควรก็เลยมาเปลี่ยนเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้านะครับเพราะว่ากระจกแบบนี้เวลาพับพับทีนึงก็ต้องมาปรับตั้งทีนึงนะพี่
ปรับมือใช่ครับ
นะไอ้ฝั่งซ้ายไม่ไอ้ฝั่งขวาไม่เท่าไหร่
ฝั่งซ้าย
เดือดร้อนฝั่งซ้ายนี่แหละนะต้อง เพราะเราไม่ได้ไม่ได้อยู่ใกล้มือก็ต้องเดือดร้อนเพื่อนมาช่วยกันปรับ นะก็ ตัวนี้ก็ส่งงานนะฮะในส่วนของตัว ไฟ กระจกมองข้างคราวที่แล้วมาติด daylight เนาะนะครับตัวนี้เป็น daylight แท้ สว่างแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทนเป็น daylight ตัวนี้ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูภาพรวมๆนะว่าหล่อเฟี้ยวแค่ไหน ส่งงานนะครับในส่วนของ หลังคาเตี้ยนะครับหลังคาเตี้ย หรือเรียกว่าโม่งน้อยหรือเรียกว่า Hiace ก็ตามนะ นี่จัด fitment ตัวรถแล้วก็ใส่ซุ้มล้อเห็นไหมซุ้มล้อมันก็คือทำให้รถดูเตี้ยลงมาได้อีก เนี่ยประมาณนิ้วนิ้วนิ้วหนึ่งเลยแหละ นะครับ จัด fitment เลยทำให้ดูสวย สวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ราชบุรีนะครับสวัสดี เอฟ ซี นครปฐมนะจ๊ะสวัสดีพี่หนิงด้วยนะครับ สวัสดีเป้ด้วยนะครับเนี่ยหล่อป่ะเป้ เดี๋ยวฟ้าวนะ รถกู้ภัยนี่หล่อทุกลำจริงๆโอเคพี่ลองลองดูครับ เดี๋ยวพี่ก็ลองลองดู นี่นี่ปิดปิด ปึ๊บ เก็บ นี่เก็บเก็บ อ๋อมัน auto เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเวลาถ้าเกิดมันมันเก็บก็คือมันเข้าเป็นระบบ auto เลย อ๋อมันเป็นลมเหรอ
เป็นไฮดรอลิกครับ
เอาเป็นไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก
โอ้เฟี้ยว สวัสดีไก่ด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ชลบุรีด้วยนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่กับ Vanshop นะพามาดูรถ อุปกรณ์นะครับเป็นรถอุปกรณ์รถที่สนับสนุนหน่วยกู้ภัย นี่ ตัวนี้ก็ ราคาเป็นไงพี่
ราคาก็เอาเรื่องอยู่ครับ
เอาเรื่องอยู่นะเพราะว่ามันเป็น ปกติผมก็ไม่ค่อยเห็นใครใส่เหมือนกันนะครับ นะฮะ ตัวนี้คือไม่ต้องให้คนสตาฟมาคอยถือไฟฉายอยู่ข้างหลังแล้วก็โบกมันไม่ต้องละคือยังไง ร้อยเมตรเป็นกิโลอ่ะเห็นเป็นกิโลอ่ะ
ได้ครับร้อยสองร้อยเมตรนี่ได้สบายครับ
นะ นะครับวันนั้นตัวนี้ก็คือ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วย ทีมกู้ชีพได้เลยนะครับเมืองไทยโชคดีอย่างหรือเปล่าก็มีอย่างพี่ๆเขานี่แหละนะครับคอย อยู่ประจำตามหน่วยในต่างประเทศไม่มีนะในต่างประเทศนี่มีส่วนของรัฐอย่างเดียว อาสาสมัครลักษณะนี้นะครับแล้วก็รถแบบนี้ที่จะแต่งแบบนี้นี่ มัน ไม่มีเลยแหละนะครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรก็คือ พนักงานเขาจะน้อย แต่ของเรานี่คือหันไปไหนก็จะมีแต่ กู้ภัยแล้วก็คนที่จะคอยช่วยเหลือเราได้ นะครับ ก็ ฝากด้วยนะฮะในส่วนของรถกลุ่มนี้ที่อาจจะขอทางอาจจะ ไม่สะดวกสบายกับพี่ๆร่วมทางแต่ว่า ในรถนะครับแล้วก็จุดมุ่งหมายที่เขาไปเนี่ยแน่นอนมันมีชีวิตแล้วก็มันมีความเป็นความตายอยู่ในส่วน ที่เขาทำงานด้วยทั้งผู้ประสบภัยแล้วก็ทั้ง เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นี่เจอไฟแบบนี้ขอนะครับก็หลบได้หลบแอบได้แอบชะลอได้ชะลอนะครับไม่ต้องถึงขนาดเจอไฟปุ๊บเบรกจึ๊กอย่างนี้ไม่ไม่เอานะกลัว
ใช่
อ่าก็ค่อยๆเข้านะฮะเห็นพี่เขาก็คือต๊อปไปให้รู้ว่าเราจะหลบให้เขาแล้วก็ก็ไปได้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามแวนช็อปสวัสดีครับ